สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสวันที่ 11 มาออกกำลังกายยามเช้าครับ เป็นลูกกลิ้ง หนึ่ง มันเปียก สอง มันเปียกจืนจือ <laughs> เปียกจืนจือพี่น้องเอ้ย 3 4 เล่นลูกกลิ้งเรื่อยๆกล้ามท้องก็มาเองเนาะ กล้ามท้องกล้ามแขนกล้ามขา กล้ามดาก 7 8 9 10 11 12โอ้ย หมื่น 13 14 15 16 17 18 19 20เล่นยากพี่น้องเอ้ย มันมื่น มันมื่นมันเล่นยากเนาะ เล่นสปริงมัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 สวัสดีครับ เล่นสปริงยามเช้า ออกกำลังกายกัน เล่นเรื่อยๆ เล่นบ่อยๆ กล้ามมาเอง คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีครับ